การใช้ศูนย์เล็งในการยิงนะครับผมจะทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะฮะ โอเคครับผม ก็ หลังจากที่เรา โชว์กันไปสี่เทคนิคนะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการต่อสู้ละ เทคนิคการต่อสู้ของผมนะครับก็คือ การใช้ศูนย์เล็งในการยิงนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ คือการที่เรา ขึ้น scope นะครับด้วย red dot คูณสองคูณสามคูณสี่ คูณหกคูณสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะฮะ เราก็ต้องเลือกใช้ในระยะที่เหมาะสมนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ผมโดนศัตรูยิงใช่ไหมฮะ อ่าเราไม่ทันตั้งตัวเราเรายก scope ขึ้นมาสู้กับเขาไม่ได้นะครับไม่ทัน เพราะว่าเขาเห็นเราก่อนนะฮะไม่เป็นไร คราวนี้ถ้าหากเราเจอศัตรูนะครับให้เราใจเย็น แล้วก็ดูระยะของเขาว่าเราสามารถสามารถใช้ปืนกล ที่ใช้ scope หนึ่ง scope สอง scope สาม ยิงได้ไหม แต่ถ้าหากเขาอยู่ไกลมากนะครับผมแบบเขาอาจจะแอบอยู่ในตึกอะไรเงี้ย เราก็อาจจะใช้สไนในการยิงเขานะครับก็จะเป็นคูณสี่คูณหกคูณสิบอะไรอย่างนี้ ตามระยะตามความเหมาะสมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองดูใหม่ อ่าไป ศูนย์เล็งมันก็จะมีศูนย์เล็งแบบมี red dot กับไม่มี red dot นะครับเอ้ยเป็นเป็นศูนย์เล็งของตัวปืนนะฮะ ก็สามารถก็ช่วยได้นะ อ่าเดี๋ยวเราลงตรงนี้เลยนะครับผมคนน่าจะเยอะแน่นอน มีตามหลังผมมาอ่ะ เดี๋ยวเราวิ่งเอาปืนก่อนเลย อ่าอย่าเพิ่งไปต่อยเขาฮะ หาปืนก่อนหาปืนก่อน โอ้อันตรายอันตรายไม่มีปืนเลย เราทำอะไรไม่ได้ครับ วิ่งอย่างเดียว อือหือ โอ้ อ่าเราได้ปืนแล้ว อ่าศูนย์เล็งนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ศูนย์เล็งยิงเขานะ เอ้ย เราก็ต้องดูรอบตัวให้ชัวร์ก่อนนะ เออเจอแล้ว อ้าวเราเจอคนนะครับ แต่เดี๋ยวเราเอาปืนกลก่อนนะ เพราะว่า นี่ครับ ใช้ศูนย์เล็งยิง เราเจอคนนะ โอ้ อืม อ้าวผมได้ยินเสียงคนนะ อ่า อันนี้เราใช้สโคปผิดนะครับผม ผมก็เอาไปใส่กับทนายเลย อืม เราเจอแล้ว หาย เอาเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสกานะ เพราะลูกลูกกระสุนเราหมดเนาะ คูณสามก็เราเราก็ใช้ยกยิงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู เราลองดูนะครับ เราจะวิ่งไล่ขอบไปเรื่อยๆนะ อ่า อย่างนี้แปลว่าข้างหลังเรามีคนใช่ไหม แล้วก็ลองวิ่งไปดูนะฮะ อ่า เราก็ลองดู อ่า เราเจอแล้ว อืม อ่า เห็นไหม คือการเราพอเรามีสโคปใช่ไหมมันมันจะทำให้การยิงของเรานั้นง่ายขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะใช้คูณสี่พอนะ เพราะว่าแมปมันเล็กแล้วเนาะ ใช้คูณหกไปมันมันไกลไป นี่เราจะใช้แค่คูณสี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งประมาณขอบวงนะ อ่าบังเอิญมาเจอเขาพอดีนะเขาไม่เห็นเรา อ่าแล้วก็กินยากินอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยวคนก็มักจะมาชอบมาอยู่ขอบวงกันนะครับเราก็ต้องระวัง อ่าเราได้เก็บเสียงมา แต่ขอบนี้น่ากลัวนะเพราะว่ามันโล่งมากเลย เดี๋ยวผมจะไปอยู่ใกล้ๆวงให้ได้มากที่สุดเนาะ อ๋อตอนนี้เหลือสองคนนะครับ เอาผมเจอแล้ว โอ้ยเสียดายนะครับ ยิงไม่ทันนะ โอเคไม่เป็นไร เนี่ยครับก็คือการการใช้สโคปยิงนะจะทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะ ก็พยายาม ใช้สโคปในการยิงนะครับ ช่วยได้ครับผม